ขอขอบคุณ Hello Solar Monkey Direct อ้าปากค้างสตูดิโอ
สวัสดีครับพบกับรายการโชคดีมีชัยภูมินะครับวันนี้ผมมาแทนพี่เจอยู่กับอาจารย์โอ
อ่าครับ อ่าฮะ ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ลำลูกกา
ลำลูกกาแถวแถวของห้าใช่ไหม
โอเคครับ แถวๆคลอง5ใช่
อ่า
วันนี้มาอยู่เนี่ยเป็นบ้านใหม่เลยอันนี้บ้านนี้ซื้อมากี่ปีแล้วครับคุณป๊อป
ประมาณ2 ปี
2 ปีถือว่าเป็นบ้านใหม่มากอาจารย์โอ
อืม จริงๆถ้าเอาหลักชัยภูมิเนาะตอนนี้เรามองจากชัยภูมิภายนอกก่อน
ครับ ครับ
คือเป็นบ้านเนี่ยเป็นโครงการใหม่โครงการใหม่เลยนะ
ครับผม
แล้วก็รอบๆเนี่ยยังไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้างเช่นเป็นตึกบางกระแส หรือเสาไฟฟ้าต้นใหญ่ๆมาก็คือจะโล่งๆหมดเลยรอบๆอาจจะเป็นพื้นที่โล่งๆโล่งๆอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ โล่งๆเลยหมดเลย
เรื่องของชัยภูมิเนี่ยก็เลยภายนอกเนี่ยเลยตัดเปอร์เซ็นต์ออกไปได้เยอะ
ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องทิศอาจารย์โอบ้านหลังนี้หันหน้าทิศไหนครับ
หน้าเหนือหลังอะพิงทิศใต้ เพราะฉะนั้นทิศใต้ของปีเนี่ยมันจะตกสามเสนียด
พอดีเลยของหนึ่งของภายในปีนี้
ปีนี้เพราะ
จะเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์โอถ้าตกสามเสนียด
เรื่องของทิศของสามเสนียดของปีนี้เนี่ยก็คือจะมีสัตว์เลี้ยงตายอาจจะไม่สิ่งที่เราเลี้ยงอาจจะเป็นสัตว์มีชีวิตอย่างอื่นมาตายในบ้านเราก็ได้
มีสิ่งมีชีวิตตายในบ้านมีไหมครับภายในปีนี้
ใช่
มี
อือฮึ
มีนะ
เป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงแต่ว่ามันเหมือนแบบ
เป็น
มีนกมีเต่ามีอะไรเนี้ยที่มันเข้าบ้านแล้วแม่เลี้ยงได้ประมาณวันสองวันก็
ถ้าอย่างนี้เข้าข่ายไหมครับอาจารย์โอคือเหมือนแบบว่ารับสัตว์มาเลี้ยงแล้วคือแบบเสียชีวิตในบ้าน
ตาย
ก็เข้าข่ายเหมือนกัน
ก็เข้าข่ายเหมือนกัน
ก็คือว่าถือว่าเป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงเหมือนกัน
อืม
แล้วก็อาจจะไม่ได้เลี้ยง
ครับ
หรือเลี้ยงโดยบังเอิญ
ครับ
เช่นนกเงี้ยเราก็จะเห็นบินบินบางทีเขามากินข้าวบ้านเราอันนี้คือโดยบังเอิญนะเราให้เศษอาหารนู่นนี่นั่นแต่เขาจะมาตายอันนี้ก็
อืม โอเค ครับผม
เป็นเหตุเหมือนกัน
นอกในทิศนี้ที่ว่าเป็นทิศสามเสนียดเนี่ยนอกจากเรื่องสัตว์เลี้ยงตายแล้วมีปัญหาเรื่องอื่นที่จะเกิดขึ้นกับผู้อาศัยไหมครับ
มีฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของทิศใต้เนี่ยมันเป็นทิศของสามเสนียดแล้วมันจะเป็นกระทบ ของบุคคลในบ้าน
อืม
หนึ่งก็คือเรื่องของการเจ็บป่วย
บ้านนี้ต้องบอกก่อนว่าคุณป๊อปอยู่กับแม่2 คน
ใช่
แล้วเพราะฉะนั้น
แล้วก็มีปัญหาเรื่องการเจ็บป่วย
ใช่
ทั้งคู่
ทั้งคู่
ภายในปีนี้
ใช่แต่แม่จะหนักกว่า
ผล
ครับผม
ของการส่งเนี่ยที่จะส่งมาคือจะเป็นผู้หญิง
อืม
เพราะว่าทิศเนี้ยก็เป็นของเรื่องของผู้หญิงในทิศพิงอะนะฮะ
อ๋อทิศนี้ผู้หญิงพอดี
ใช่
โดนเต็มๆเพราะ
ใช่
ใช่
อยู่กันผู้หญิง2 คน
ใช่ใช่
อือฮึ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราก็มาดูจากหน้าบ้านเนี่ยเหม่งตึงเขาเรียกว่าเหม่งตึงอะเนาะเชฟ
ก็คือว่าลานหน้าบ้านนี้เอง
ก็ดีนะพูดถึงว่าเพราะถนนน่ะของบ้านหรือหมู่บ้านเนี่ยโครงการเนี่ยคือถือว่าเป็นเลนใหญ่ก็สามารถรับพลังได้ดีเลยแหละงั้นอย่างที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยก็จะมีกระแสลม
ดี ครับ ใช่
กระแสลมผ่านมาอย่างดีเลย
โปร่งมากนะครับผมยืนอยู่ข้างหน้าบ้านนี่คือแบบลมมาตลอดเลยใช่
ตรงนี้เรายืนหน้าบ้านนะ โอเคอยู่นะแต่เดี๋ยวต้องลองไปดูว่า ไปข้างในบ้านแล้วจะเป็นอะไรกระแสจะเป็นยังไง
โอเคเดี๋ยวเราลองเดินตามเข้าไปข้างในบ้านเลยครับ
อ่าฮะ
เวลาเข้ามาทางหน้าตัวบ้านเนี่ย อันนี้ก็คือทิศของฝั่งเสือ
ใช่
ฝั่งเสือเป็นยังไงครับพี่โอ
ตอนนี้ฝั่งเสือนะฮะเรามองจากฝั่งหน้าบ้านเข้ามาเนี่ย
ครับ
ดังนั้นของไปหูเนี่ยตอนนี้จะเป็นลักษณะของที่เรียกว่า มีความสูงอยู่ ความสูงแล้วก็จะมีต้นไม้แล้วก็ตรงเสาเนี่ยก็จะมีเป็นสิงโตเล็กๆอยู่
ครับ อ๋อนี่หน้าบ้าน
หน้าบ้านนะ
ตรงกำแพงหน้าบ้านมีการตั้งสิงโตทำไมถึงเอาสิงโตมาตั้งครับเพราะว่าอะไร
แม่ แม่เอามาตั้ง
คุณแม่เอามา
ใช่มันจะได้สอดคล้องกันกับหลังนู้น
อ๋อโอเคโอเค
อ่าใช่
ต้องบอกก่อนว่าตรงข้ามบ้านของหลังเนี้ยมีบ้านของญาติๆกันอยู่
ใช่ใช่
แล้วฝั่งนั้นน่ะมีสิงโต
เออ
เขาก็เลยรู้สึกว่าต้องเอาสิงโตมา
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
<laughs>
ประมาณนั้น
ใช่ใช่
โอเคโอเค
จริงๆเราเป็นบ้านเนาะเราไม่ใช่ศาลเจ้าเพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแก้เนี่ยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อย่างสิงโตคู่นี้นะเราไปตั้งตำแหน่งของต้องเสือเท่ากับเราก็ไปต้นฝั่งเสือขาวกระแสของทางเสือขาวเนี่ยถ้าเราไปเคลื่อนไหวเขามากมีต้นไม้สูงมีการเคลื่อนไหวหรือ
ครับ ครับ
ด้านข้างเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าปั๊มน้ำเอ่ยไม่ว่าจะเป็นแอร์เอ่ยนะฮะคอมเพรสเซอร์ตั้งอยู่เนี่ยก็เท่ากับไปกระตุ้นเสือ
อันนี้ตรงนี้ที่เห็นนะครับฝั่งนี้พื้นสูงกว่าฝั่งมังกร
มังกรใช่เพราะฉะนั้นลักษณะเนี่ยถ้าพื้นสูงกว่าเนี่ยอำนาจของเสือหรือเราไปกระตุ้นเสือเขามากเนี่ยคนในบ้านหนึ่งก็เรื่องของการทะเลาะเรื่องบาดเจ็บเรื่องอุบัติเหตุจนไปถึงเรื่องของการเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นฝั่งเสือจะต้องนิ่งๆเอาไว้แล้วก็ต้องไม่สูงมากปลูกต้นไม้ได้แต่ก็ต้องเป็นต้นไม้ที่เตี้ยๆ
ครับ
อ่าฮะ
จากที่เราดูมาตั้งแต่หน้าบ้านเนี่ยหลายๆอย่างที่อาจารย์โอพูดจะมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพหมดเลย
ค่ะ
อืม
ทั้งเรื่องของฝั่งเสือเรื่องของปั๊มน้ำเรื่องของ ตัวเสือสิงโตที่อยู่บนกำแพงทุกอย่างเป็นทางอุบัติเหตุและโรคภัยไข้เจ็บหมดเลย โอเคแล้วเดี๋ยวทีนี้เราไปลองดูฝั่งมังกรกันบ้างครับ
ครับ
ฝั่งนี้คือคุณป๊อปเอาไว้เลี้ยงสุนัข
ใช่ สุนัขใช่
ไว้เลี้ยงสุนัขมีประมาณกี่ตัวครับ
10 กว่าตัว
10 กว่าตัว
ใช่
ก็คือฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งที่อยู่ของคนเลย
ไม่เป็นของสัตว์เลี้ยงหมด
เป็นของสัตว์เลี้ยงหมดเลย
ไม่ใช่น้อย
ใช่
ไม่ใช่น้อย10 กว่าตัว
<laughs> ใช่
ค่ะ
ทีนี้ถ้าตามหลักการแล้วที่พี่โอเคยบอกคือฝั่งมังกรเนี่ย
ต้องเคลื่อนไหว
ถ้ามีการขยับคือดีอย่างนี้ไม่นับเป็นการขยับหรอครับ
ถามว่าขยับดีไหมดี
ครับ
การที่เราจะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านน่ะก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ก็คือพอประมาณสองคือการเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็ต้องดูแลเขา
ครับ ครับผม
เรื่องของความสะอาด
ครับ
เพราะฉะนั้นเราสังเกตได้ว่า ในปัจจัยหลายๆอย่างที่เราเดินเข้ามาเนี่ยก็จะมีคือหนึ่งเรื่องของกลิ่นละ
อืม
แล้วก็สองก็คือจะมี อุจจาระของสุนัขในฝั่งที่เรายืนอยู่เนี่ยหรือว่าชินหลงเนี่ย
ครับ
เป็นฝั่งมังกรเพราะฉะนั้นฝั่งมังกรเนี่ยคือหนึ่งก็ต้องสะอาด
ครับผม
แล้วมังกรเขาจะต้องเรียกกระแส
ฮะ
ในการกระแสเนี่ยเดินมาหรือการเคลื่อนไหวก็การมีสัตว์เลี้ยงเคลื่อนไหวดีเห่าดีวิ่งเล่นดีแต่ต้องเน้นเรื่องของความสะอาดด้วย
ครับ ครับ คือมังกรชอบความเคลื่อนไหวก็จริงการมีสัตว์อยู่เยอะๆถือว่าส่งเสริมมังกรแต่สิ่งที่ทำให้มังกรไม่ส่งเสริมเราเพราะว่าเรามีกลิ่น
นี่เป็นหลักเลย อ่า มีกลิ่นแล้วก็ไม่สะอาด
ไม่สะอาดและมีกลิ่น
งั้นถ้าเรามองจากตรงนี้เข้าไปเนี่ยหน้าบ้านในฝั่งของมังกรเนี่ยจะรก
ครับ
อืม
การรับกระแสเนี่ย หรือสิ่งที่ดีเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้
อันนี้คือต้นไม้ครับต้นไม้คือปิดเต็มหน้าบ้านเลยถ้ากล้องเห็น
สูงตรงนี้ก็คือจะสูงเกินไปเพราะงั้นก็คือจะบังกระแส
โอเค ทางแก้ก็คือต้องตัดต้นไม้ตรงนี้ออก
ให้มันเตี้ยลงมา
ให้เตี้ยลงเป็นต้นไม้เตี้ยๆแล้วก็ทำความสะอาดฝั่งนี้ให้สะอาดเรียบร้อยครับแล้ว
ขยับใหม่
สัตว์เลี้ยงเนี่ยยังอยู่ตรงนี้ได้อยู่
ได้อยู่ได้แต่ต้องทำความสะอาดแล้วก็ต้นไม้บางส่วนก็คือขยับไปชิดริมฝั่งนู้นไว้
ครับ
เนี่ยไปฝั่งนู้นไว้เลยริมรั้วฝั่งนู้น
ไปริมรั้ว
ตรงนี้ต้องเปิดให้โล่งแล้วก็มีแสงสว่างเข้ามีกระแสของลมผ่านเข้าได้ง่ายแต่ถ้าเกิดเป็นหลักฮวงจุ้ยแล้วก็คือถ้ามีกลิ่นแล้วเนี่ยก็จะทำให้ฮวงจุ้ยชัยภูมิภายในน่ะเสียแน่นอน แค่กลิ่นอย่างเดียวต่อให้เราจัดชัยภูมิดีภายในแต่มีกลิ่นเหม็นชัยภูมิที่จัดไปก็จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่
คือพี่โอกำลังจะบอกว่าเรื่องกลิ่นเนี่ยเป็นพื้นฐานของหลักฮวงจุ้ยเลย
อืม
คือถ้าเกิดว่าพื้นฐานแย่เนี่ยต่อให้แบบต่ออย่างอื่นไปดีสูงเท่าไหร่มันก็ล้มลงมาหมดเพราะพื้นฐานไม่ดี
อืม ใช่ ใช่
ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในบ้านต่อเลยครับเสร็จตรงด้านหน้าแล้วไปครับ
ครับ อือฮึ
ครบรอบ 10 ปี The Sixth Sense คนเห็นผีกับเสื้อรุ่นใหม่ที่เราตั้งใจทำมาเพื่อ FC ทุกคน เนื้อผ้าเกรดพรีเมียม cotton อย่างดี 100% พิมพ์สกรีนด้วยระบบ DTG เพื่อความทนทานสูงสุด ทรง oversize สวมใส่สบาย และคุณภาพดีขนาดนี้ในราคาเพียงตัวละ 850 บาทเท่านั้น มีตั้งแต่ไซส์ M L XL ไปจนถึงไซส์พิเศษอย่าง 2XL 3XL และ 4XL กันเลยทีเดียวครับ ถึงใส่แล้วจะกันผีไม่ได้ แต่รับรองว่าได้ความเท่แบบสุดๆ เพราะคุณจะได้ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีของเราให้ได้ไปต่อครับ สั่งซื้อแบบ pre-order ได้เลยทาง QR Code ที่ขึ้นอยู่นี้ หรือ add ไลน์มาที่ @thesixthsense ได้เลยครับ
ถ้าไฟมันแพง อยากจะติดก็พยายามหาข้อมูล สุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ ยี่ห้อนี้เลยฮัลโหลโซล่า โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ 12,000อะมี peak สุดช่วงเดือนเมษาเกือบ 15,000โอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นเนี่ยนะ3 บาน 4 บานก็แอร์อีก ร้านอาหารที่เราทำอ่ะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไง นี่ค่าไฟไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะ แม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะ วงจรปิด 50 กว่าตัว รอบอาคารค่ะ 10 ตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วย 7,000 กว่าบาท นี่บิลไฟยังอยู่เนี่ย แต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขา ติดตั้งแค่ 2 วันเสร็จอะตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลย มีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไง เขาอยากจะติดบ้าง เราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหม ถ้าคุณอยากประหยัดไฟ คุณก็ติดประหยัดจริง ๆ ติดเถอะฮัลโหลโซล่า
และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ กดเลยจ้า
สิ่งที่เรารู้สึกเลยตั้งแต่เดินเข้ามาในนี้ก็คือ
กลิ่น
เรื่องกลิ่น
อ่าฮะ เนี่ยอย่างสมมุตินะในบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่ามีตำแหน่งของบ้านและศูนย์กลางของบ้านอย่างที่เราอยู่เนี่ยประมาณเนี่ยคือศูนย์กลางของบ้านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าศูนย์กลางของบ้านเสียตำแหน่งของไท่จีเสีย
ครับ
มันก็จะทำให้ฮวงจุ้ยบ้านเนี่ยชัยภูมิภายในบ้านเนี่ยมีปัญหา
ซึ่งถ้าเกิดบอกคุณป๊อปก็คือว่าจริงๆอ่ะกลิ่นอ่ะอยู่ทุกไม่ว่าจะจุดไหนของบ้านเนี่ยก็คือไม่ดีเท่านั้นแหละแต่คือถ้าเกิดว่ามันอยู่ในจุดที่เป็นจุดกลางบ้านจุดที่แบบอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยครับ
มีกลิ่นแรงมากอย่างเงี้ยนะ
เปิดเข้ามาในบ้านปุ๊บเจอเลยเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างแบบแย่ไปหมดเลย
โดนปะทะ อืมอือฮึ
ครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะแก้ล่ะอาจารย์โอเพราะว่าดูจากตรงเนี้ยน้องหมาเนี่ยที่เราได้ยินเสียงตลอดนี่คือน้องหมาอยู่ในห้องข้างๆที่
ใช่
อือฮึ
ไว้เป็นห้องของเขาโดยเฉพาะแต่ปกติแล้วก็จะมีการปล่อยให้มาอยู่ในบริเวณนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ บางครั้งค่ะไม่ได้ตลอด
บางครั้ง โอเคทีนี้ปัญหาเรื่องกลิ่นตรงเนี้ยเราจะแก้ยังไงพี่โอ
เอาอย่างนี้บ้านนี้จากภาพรวมๆเลยที่มองเข้ามาเนาะ
ครับ
หนึ่งคือเรื่องของความสะอาด
อืม
สองก็คือเรื่องของหยักไย่
ครับ
อันนี้อย่ามีเราต้องเคลียร์ต้องหาเวลาเคลียร์ก่อน นะฮะแล้วก็พยายามเคลียร์กลิ่นทำความสะอาดรอบบ้านเนี่ยต้องสะอาด ถ้ารอบบ้านเราสะอาดได้ขจัดกลิ่นได้ก็จะเป็นชัยภูมิที่ดีแล้วเราก็เปอร์เซ็นต์ของ
ครับ
สิ่งที่ดีก็เริ่มจะเข้าบ้าน
โอเค แล้วจากข้างล่างเนี่ยที่ผมเห็นประมาณนึงแล้วข้างบนเองก็ยังมีน้องแมวอยู่ด้วย
ใช่แม่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูข้างบนกันครับว่าจะเป็นยังไงต่อโอเคครับ
อืม ครับ
ชั้นบนนี้ปกติเรา มีเลี้ยงน้องแมวไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะขึ้นมานี้ห้องแรกเป็นห้องอะไรฮะ
ห้องพัก
ห้องพระป่ะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพระกันก่อนเลย
หน้าบ้านตั้งจริงก็ตั้งได้
อย่างนี้ถูกไหมครับพี่โอ
ตั้งได้
ครับ
ส่วนแอร์เนี่ย ไปอยู่ข้างบนพระ
อยู่ข้างบนเลย
ฉะนั้นเพราะถ้าอยู่ข้างบนเนี่ย ก็จะส่งผลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เรื่องความมั่นคงของในบ้าน หรือว่ามันเรื่องของอาการเจ็บป่วยก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของศีรษะ
คุณแม่มีปัญหาเรื่องศีรษะไหมครับ
อ่า
หนู
คุณป๊อปเหรอ
อ่า
ใช่ไมเกรน
อ๋อเป็นโรคไมเกรน
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วต้องย้ายแอร์มาไว้ฝั่งนี้
ใช่
ฝั่งนี้นะครับ
ฝั่งนี้
คือไม่ควรให้แอร์อยู่ข้างบน
ใช่ต้องขยับมาฝั่งนี้
ของหิ้งพระโอเค
อ่าฮะก็ประมาณนี้
ย้ายขยับมาฝั่งนี้โอเคแต่คือตัวหิ้งพระนี่หันหน้าถูกแล้ว
ได้ ได้ได้แล้วก็เน้นความสะอาด
โอเค โอเคห้องพระก็ไม่มีอะไรประมาณนี้เดี๋ยวไปดูห้องนอนคุณป๊อปกันต่อก่อนที่จะเข้าห้องนอนคุณป๊อปตรงนี้ผมเจอตรงนี้ก่อน
อือฮึ
อันนี้ฮะ นับว่าเป็นกลางบ้านใช่ไหมพี่โอ
อ่า
ห้องน้ำเป็นห้องน้ำใช่ไหมคุณป๊อป
ใช่ใช่
จะบอกว่าเป็นกลางบ้านก็ได้
เป็นกลางบ้านอันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
อ่าฮะ
ดูกล้องให้ดูอันนี้เป็น ห้องน้ำของน้องแมว
อืม
อยู่กลางบ้านเลย
นี่แหละเขาเรียกว่า
ซึ่งผมคิดว่านี่แหละคือต้นตอของเรื่องกลิ่นที่มาจากชั้นสอง
ประเด็น แล้วก็จะทำให้ชัยภูมิภายในเนี่ยเสียทั้งบ้าน
อันนี้เป็นยังไงพี่โอ อืม
เพราะว่ากลางบ้านเนี่ยปกติแล้วตามศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยจะไม่ให้มี
ของเสีย
ของสัตว์ของเสียของสั่นสะเทือนนะฮะเพราะว่าจะทำให้คนในบ้านเนี่ยมีปัญหา
ค่ะ
ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ แล้วก็ใช้ห้องน้ำห้องนี้ให้น้อยสุดทำความสะอาดและมีการถ่ายเทให้ดีงั้นกลางบ้านเราจะเน้นมาก
อืม
อันนี้ส่งผลอะไรพี่โอ
โอ้โหกลางบ้านหรือว่าตำแหน่งของกลางบ้านเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นเกี่ยวเรื่องศีรษะ ถ้าอยู่ฝั่งข้างหลังนะศีรษะปวดหัว
ศีรษะ
คิดอะไรก็จะตื้อจนไปถึงเนี่ยเลยช่วงต้นคอช่วงอะไรประมาณนี้ตึงบ่าตึงไหล่ปวดหัว
เป็นไหมครับคุณป๊อป
เป็น
แบบนี้เลย
ปวดหัวใช่
ปวดหัวหนักหัวหนักต้นคอ
ใช่ใช่
ลองขยับดูแล้วเคลียร์ใหม่
ค่ะ
เพราะต้องแยกระหว่างคนกับสัตว์เลี้ยงให้ได้
ค่ะ อืม
ถ้าเราแยกคนกับสัตว์เลี้ยงไม่ได้ก็จะเกิดสภาวะของเรื่องของการเจ็บป่วยในอนาคตแน่นอน อืมฮึ
ต้องลองพยายามเคลียร์ดูครับเรื่องของเสียหรือของอะไรพวกนี้ถ้าเกิดว่ามีกระบะทรายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามเอาไปทิ้งให้ได้ทุกเช้าทุกเย็นเพื่อให้มันไม่มีกลิ่นสะสม
โอเค
แต่ทั้งที่ดีควรจะเคลียร์เลยแล้วไปขยับไปข้างล่าง
เคลียร์เลย โอเคครับ
อือฮึ
โอเคครับอันนี้ก็เป็น ห้องนอนคุณป๊อป
อืม ใช่
โอเคนอนคนเดียวบนนี้คุณแม่นอนข้างล่างตรงโซฟา
ใช่ใช่ ข้างล่างใช่ค่ะ
โอเคครับ
ในลักษณะของเขตภูมิห้องหรือตำแหน่งการนอนของคน
ถูกไหมครับ
ผิดตำแหน่ง
ตำแหน่งที่ผิดนี่คือตำแหน่งอะไรครับ
ของคนนอนนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักของถ้าคนนอนห้องเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือนอนไม่ค่อยหลับกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วก็จะปวดขา
ค่ะ ใช่ อืม
นอนกระสับกระส่ายฝันร้าย
ถูกต้อง
นี่แหละ
เห็นยิ้มตลอดเลยแสดงว่าคุณป๊อปเป็นแบบนั้นเลย
ใช่เป็นอย่างนั้นเลย
แล้วก็จะฝันอะไรเพี้ยนๆแปลกๆฮะประมาณแบบนั้นเลย
อา ใช่ค่ะ
เป็นไหมครับ
ใช่เป็น
เห็นบอกว่า
นอนไม่ค่อยได้
ผมสัมภาษณ์คุณป๊อปตอนก่อนถ่ายทำ The Sixth Sense
อือฮึ
คุณป๊อปบอกว่ามาอยู่ที่นี่2 ปี
ใช่
แทบไม่เคยหลับสนิทเลย
ใช่ค่ะ
อือฮึ ระวังจะเหมือนอะไรกวนนะถ้านอนนี่นาน
อาถูกต้องความรู้สึก
มีการกวน
ฝั่งนู้น
มีการกวน
ๆ เพราะฉะนั้นต้องขยับหัวนอนใหม่
แสดงว่าการขยับหัวนอนอาจจะช่วยเรื่องนี้ได้
อืม
ช่วยได้เยอะเลย
ถ้าขยับให้ถูกต้องขยับยังไงพี่โอ
ไปทางนู้นครับ
อ๋อหันไปทางนู้น
เอาหัวไปทางนู้น
แต่ข้างนู้นเดี๋ยวมันมีอะไรกระจกเหรอ
มันใช่ค่ะ
งั้นตรงกระจกต้องใส่ผ้าม่านให้หนา
โอเค
พยายามปิดไม่ให้มี
ค่ะ
มองเห็นกระจก
มองเห็นกระจกเพราะว่าอะไรพี่โอ
เราต้องปิดสภาวะเขากระจกเพราะงั้นกระจกเนี่ยตัวปัญหาในเรื่องของศาสตร์ความเชื่อเลยว่าเป็นที่
ครับ
เขาเรียกอะไร สิ่งที่มองไม่เห็น
ทางผ่าน
ค่ะ
ทางผ่านหรือสิ่งที่มองไม่เห็น
อืม
ทางผ่านของวิญญาณนั่นเองถ้าจะให้พูดให้เข้าใจง่าย
อ่าฮะ แล้วมันจะทำให้เราหลอนทำให้เรากลัวด้วย
ๆครับ
เพราะว่ากระจกเนี่ยมันจะส่งผลในการสะท้อนเพราะฉะนั้นต้องเอาม่านหนาๆมา
ค่ะ
ปิดกระจกแล้วเอาหัวนอนไปฝั่งนู้น
ปิดกระจก แล้วเอาหัวนอนไปฝั่งโน้น
อ๋อ
นั่นแหละฮะ
ชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือว่าตรงกลางหรือว่ายังไง
ก็อาจจะช่วยแก้ปัญหา
ต้องวางประมาณให้ได้กลาง
โอเค
ตรงนี้แหละ
กลางห้องใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ใช่แล้วก็ ลองดู
ค่ะ
ไอ้เรื่องหลับฝันร้ายหรืออะไรต่างๆนานาน่ะมันก็อาจจะหายไป อืม
โอเคก็ประมาณนี้ข้างบนนี้ก็ไม่มีอะไรมีอย่างที่เราเดินเดินดูไป
อืม
ครับผม
โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสรุปข้างล่างครับ
ครับผม ปัญหาใหญ่สุดคือชั้นสองห้องน้ำ
ครับ
ที่เราไปให้น้องแมวน้องหมาเนี่ยไปเขาเรียกอะไรอุจจาระเอาไว้ขับถ่ายเอาไว้ตรงนั้นก็จะส่งผลดังนั้นสภาวะของฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นสภาวะเขาเรียกสภาวะสะสม
ขับถ่ายไว้
พอถึงวันหนึ่งเนี่ยสภาวะสะสมมันเกิดขึ้นมันก็จะเกิดปัญหาคนในบ้านและโรคแปลกๆโรคประหลาดเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นโดยเอ๊ะทำไมมันเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นปัญหาหนักเลยตอนนั้นเพราะฉะนั้นแก้ตอนนี้ดีกว่า ตัดปัญหาตั้งแต่ต้นอืม
แสดงว่าที่พี่โอพูดมาทั้งหมดเนี่ย เรื่องกลิ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้สุขภาพแย่ลงแบบชัดเจน
ชัดเจน
เป็นจุดสตาร์ทเลยเป็นจุดพื้นฐานของทั้งหมดต่อให้เราจะจัดฮวงจุ้ยบ้านดีแค่ไหนแต่ถ้าบ้านยังคงมีกลิ่นอยู่มันก็จะทำให้ทุกอย่างล้มหมดเลย
อือฮึ ใช่ อือฮึ ใช่โชคลาภเงินทองก็ติดขัด
ครับ
ได้มายากเหนื่อยลำบากแม้แต่เรื่องของหน้าที่ตำแหน่งการงานก็จะติดขัดไปด้วย
คือบ้านหลังเนี้ยเหมือนจะติดปัญหาเรื่องแค่กลิ่นความสะอาดอย่างเดียวถ้าแก้ตรงนั้นได้ผมว่ามันไปพัฒนาต่อตรงอื่นง่าย
เดี๋ยวระบบถ้าเราจัดแล้วเดี๋ยวระบบเขาจะค่อยๆรันไปเอง
ครับ
ค่อยๆปรับของเขาไปเองในเรื่องของ ชัยภูมินะ
ครับ
เพียงแต่แล้วก็ตอนนี้มันไม่ได้เสียเขาเรียกอะไร เสียในการรื้อทุบอะไรเยอะเลยเราใช้แรงได้
ครับ
เราสามารถปรับเองได้ ดังนั้นลองดูลองทำดู
ค่ะ
ลองดูครับคุณป๊อป
อ่าฮะ
ค่ะ
โอเคครับถ้างั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณ Hello Solar นะครับ
อ่าฮะ
สปอนเซอร์ของเราในรายการโชคดีมีชัยภูมิแล้วก็ขอลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับในบ้านของคุณป๊อป
อ่า
ว่าพี่เจพี่โอและส้มจะแก้ปัญหายังไง เดี๋ยวเรามารอดูกันครับงั้นวันนี้โชคดีมีชัยภูมิขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ